ป้าตาชานได้ป้ายทะเบียนใหม่บ่เอามาวันไหนนี่
มาตลาดมาแล้ว
โอ้ไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ยังไม่ได้ใส่เนาะ เลขอะไรเดี๋ยวดูก่อน โอ้2861ใส่เองก็เป็นเนี่ย ป้ายทะเบียนใหม่สกลนคร 2กไก่คระฆัง ของเจ้านานเนาะกว่าจะได้ขนาดออกก่อนออกที่หลังค่อยเนาะเปลี่ยนนะ
กุญแจเบอร์10บ่
ไม่มีแล้วค่อยไม่รู้เลย รถเจ้าไม่ได้บ่สะกุญแจ
ไม่ได้
เขาออกจากรถหมดแล้วกุญแจน่ะ แต่คือว่ากรอบนี้มันใส่บ่ได้บ่หรือใส่ทีหลัง
ใส่ทีหลัง
โอ้ค่อยก็ไม่รู้เนาะวิธีใส่ อ้าวกรอบขอบกับสีแดงอีกเด้นี่ บริษัทอึ้งกุ้ยเฮง
ไม่ได้กุญแจ
มันต้องมีกุญแจเบอร์10ของน้าแต่ไม่มีบ่
ไปถามมันนะปะ
แต่
แต่เบอร์10มี
ได้กุญแจเบอร์10บ่
น่าจะอยู่บ้านนะ
ได้ถ้ามีก็อยู่บ้านว่าซะอยู่รถเจ้าบ่มีเลยบ่ธรรมดามันต้องมีนะอะไรเครื่องมือ
มี
บ่มี อ้าวขี่ไปป้ายทะเบียนสิตกไปฝากเอาไปฝากสาวทางใดเด้ ช่วงนี้ หน้าหนาวกับหน้าฝนเนาะโอ้ยถ้าล้างรถนี่แป๊บเดียวฝุ่นขึ้นฝุ่นขึ้นเลย ตาชานกำลังกุมใส่อันนี้เด้ ใส่ป้ายทะเบียนรถใหม่ 2861 2 กไก่ คระฆัง คระฆังอะ 2 กไก่ คระฆัง 2861 งวดนี้มาแน่นอน หกตัวพอดีเลย แม่นบ่ บ่แม่น ห้าตัว <laughs> เป็นไดไคแหน่บ่ เจ็บแข้วเจ้า เลือดเซาออกแล้วบ่
เอาแล้ว
แจ่มเนาะ รถก็สีแดง ป้ายทะเบียนงามเด้สีแดง จะถูกจะแพงต้องแดงไว้ก่อน ชำนาญเนาะ <laughs> มันแม่นบ่พ่อ มันคือห่างแท้
ไปแล้วนี่
หึ ข้าง กว่าสิใส่ได้ สะพอไปให้ร้านเขาใส่ให้ ค่าวีซ่าเขาว่า เครื่องมือเขาครบ มันลดค่าวีซ่าก็ถืกเนาะ ค่าวีซ่าก็พอให้อยู่ดอก เครื่องมือ
เขาก็เชื่อซุมื้อเว้ย
บ่ เครื่องมือเขาครบเนาะ จักกุญแจ จักอิหยังของเฮา เครื่องมือเฮาบ่ค่อยครบ โอ้ ฉลาดเว้ย เราก็ได้เอามือห้องไว้ <laughs> เคลียร์เขา เคลียร์เขา
พอแล้วบ่
ยัง อีกนาทีหนึ่ง ฮ้อนบ่บาดนี้ ตาชาญถึงขั้นถอดเสื้อแล้วเว้ย ป๊าด ฮ้อนอีหลี จะบ่ถอยมาเฮ็ดอยู่ฮ่มพุ้นเนาะ มันเมื่อยคักเว้ย มาแต่ไปหยอดน้ำกรดเพื่อสิแล้ว 10 โมง 10 นาฬิกา เดี๋ยวจะไปหากินข้าวก่อน ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปไปด้วย ตาชาญใส่ป้ายทะเบียนนะคะ นี่ถ้าผู้ใดอยากหมานงวดนี้เอาเด้อ จวดจวด สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย